ต่อมานะคะก็จะเป็นเมนูการตั้งค่าระบบนะคะ วิธีการนะคะก็คือให้เราเข้าไปที่เมนูตรงนี้ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรากดการตั้งค่าระบบตรงนี้ได้เลย ก็คือเมนูนี้นะคะก็จะเป็นการตั้งค่าพวกข้อมูลพื้นฐานทั่วๆไปเลยค่ะ เป็นข้อมูลแบบว่าอินเทอร์เน็ตต่างๆนะคะ โหมดเครื่องบินบลูทูธนะคะ อย่างอันนี้นะคะ ข้อมูลบลูทูธตรงนี้นะคะ เราก็สามารถดูได้ว่าโอเคเราใช้เครือข่ายอะไรมีโรมมิ่งไหมอะไรแบบนี้นะคะ สามารถมาดูตรงนี้ได้เลย ต่อมานะคะก็จะเป็นโหมดเครื่องบินอย่างนี้นะคะ นี่ก็สามารถกดเปิดกดปิดอย่างนี้ได้เลยค่ะทุกคน ก็กดปิด ต่อมานะคะก็จะเป็นเมนูบลูทูธนะคะ เมนูนี้นะคะก็จะสามารถรองรับกับพวกหูฟังแบบบลูทูธไร้สายได้ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเมนูพวกจอแสดงผลต่างๆนะคะ เป็นความสว่างของหน้าจอเราสามารถเลือกระดับได้นะคะ ความสว่างต่างๆนะคะ แล้วก็จะเป็นปิดหน้าจอนะคะ ปิดหน้าจอนะคะ เราก็สามารถเลือกได้ตั้งแต่ ห้า วินาทีนะคะ จนถึง สิบ นาที หรือว่าจะเลือกแบบไม่ปิดหน้าจอเลยก็ได้ค่ะ และต่อมานะคะก็จะเป็นเมนูเสียงนะคะ เมนูเสียงเนี่ยเราก็สามารถเลือกระดับเสียงได้นะคะ ว่าต้องการความดังประมาณเท่าไหร่ หรือว่าตรงนี้นะคะเราสามารถกดตรงปุ่มด้านข้างตรงนี้ได้ค่ะ บวกลบตรงนี้ได้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นระบบเสียงแจ้งเตือนนะคะ นี่เราก็สามารถมาปรับตรงนี้ได้ว่าเราต้องการให้มันแจ้งเตือนดังแค่ไหน ต่อมาจะเป็นโหมดเสียงล็อกหน้าจอ ก็สามารถเปิดปิดอย่างนี้ได้เลยง่ายๆนะคะทุกคน ตอนนี้ต่อมานะคะก็จะเป็นเสียงปุ่มกด อ่ะถ้าสมมุติเรากดเปิดเนี่ยมันก็จะมีเสียงแบบนี้ แต่ถ้าเราปิดไว้มันก็จะไม่มีนะคะ ต่อมานะคะ ในเมนูเครื่องนี้จะมีโหมดประหยัดพลังงานให้ด้วยนะทุกคน เป็นแบบเมนูที่แบบโอเคมากนะคะ ช่วยทำให้แบตของเราเนี่ยมันอยู่ได้ทนนานมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็สามารถกดเปิดปิดอย่างนี้ได้เลย ถ้าเปิดเนี่ยตรงแบตเตอรี่ตรงนี้จะเป็นสีส้มๆ แต่ถ้าปิดไว้จะเป็นแบบสีขาวนะคะ นี่เอิญก็เปิดไว้ ต่อมานะคะก็จะเป็นโหมดล็อกหน้าจอ ล็อกหน้าจอตรงนี้นะคะ อันนี้เอิญก็แบบปิดไว้นะ แต่ถ้าใครอยากเปิดก็คือมาเปิดได้เลย แล้วก็เมนูภาษาไทยเนาะ เลือกภาษา แล้วก็ตรงนี้เราสามารถรีเซ็ตเครื่องเป็นค่าจากโรงงานได้ด้วย อืม แล้วก็มาอัปเดตซอฟต์แวร์ตรงนี้ ประมาณนี้ค่ะ เมนูต่อมานะคะ ก็จะเป็นเมนูการตั้งค่า poc นะคะ เมนูนี้นะคะ เราเปิดเพื่อสามารถเลือกกลุ่มที่ใช้งานหน้าจอหลักได้เลยค่ะ ก็จะมีข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็เป็นชื่อเครื่องและรหัสเครื่องของเรานั่นเองค่ะ อันแรกนะคะก็จะเป็นตัวเลือกกลุ่ม เราก็สามารถเลือกเปิดหรือปิดก็ได้ ถ้าสมมุติเราเปิดไว้เนี่ย เราก็จะสามารถเลือกกลุ่มที่หน้าจอได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเราปิดไว้เนี่ย เราจะไม่สามารถเลื่อนกลุ่มที่หน้าจอยกตัวอย่างนะคะ เนี่ย เอิญปิดไว้เนี่ย เอิญจะไม่สามารถเลื่อนได้เลย อย่างสมมุติมีสามกลุ่ม แล้วก็ แต่ว่าเราจะถูกล็อกไว้แค่กลุ่มกลุ่มเดียวนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเรากดเปิดไว้อะ เราจะสามารถแบบ เราจะสามารถเลือกกลุ่มที่หน้าจอได้เลยแบบนี้ ถ้านี้กรณีที่เปิดไว้นะคะ และต่อมานะคะก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลส่วนตรงนี้นะคะ เราก็จะเป็นการบอกชื่อเครื่องว่าชื่อเครื่องชื่อว่าอะไรนะคะ แล้วก็เป็น ไอ ดี เครื่องค่ะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นเวอร์ชั่นของ Hytera นะคะ